คาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่ 17 ถึง 21 เมษายน 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ส่งผลให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมาเจอกันอีกแล้วกับช่องมอนนี่แจ้งข่าวทันเวลาในเช้าวันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2566 นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันที่ 17 เมษายน 2566 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด รวมถึงระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองส่วนอ่าวไทยทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากเนื่องจากการระบายอากาศไม่ดีส่วนภาคใต้ยังคงมีการสะสมน้อยเนื่องจากการระบายอากาศในบริเวณดังกล่าวยังคงอยู่ในเกณฑ์ดี พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-29 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37-42 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37-40 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36-40 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออก อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-39 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 13-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็วอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 17-23 เมษายน 2566 ยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง จากอิทธิพลของลมตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือ กลับมาพัดปกคลุมประเทศไทย และทะเลอันดามัน และภาคใต้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ คลื่นลมไม่แรง ระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนปลายช่วง 24-25 เมษายน 2566 ยังมีโอกาสเจอฝนคะนองกันอีกครั้ง ประเมินกันเป็นระยะระยะ ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลนำเข้าใหม่นะคะ
สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้ประชาชนทุกท่าน ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนจัดในช่วงนี้ และมีโรคลมแดดเข้ามานะคะ เอาละค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอตัวจากไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ